สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ ถามไทยครับวันนี้มีใครโชคดีกันบ้างครับ มีใครโชคดีกันบ้างเนาะ เออ ออกเต็มๆเลยครับ ของพ่อไหวเข้า เข้าอยู่สองคลิปสามคลิปนะครับ แต่ว่าอีกเอ่อคลิป บ้านวัดป่าบ้านวัดป่า เออ วัดป่าหนองแก้วครับวัดป่าหนองแก้ว วัดป่าหนองแก้วเนี่ย พอไหวไปได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับแล้วก็ เก้าสามแปดนะฮะ ไอ้ศูนย์สามแปดนะครับศูนย์สามแปดแต่มันก็ผิดไปแต้มนึงเนาะ แล้วก็ที่ ร้อยพระบาทนะครับร้อยพระบาทที่ไปเห็นอยู่ เห็นอยู่ อยู่ทูบที่เขาจุดเอาไว้นะครับพอไหว ตีเป็นหนึ่งศูนย์แปดไอ้หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ก็เข้าสองตัวครับเข้าสองตัวครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็อยู่ที่ หลวงพ่อหลวงพ่อมันมืดให้เต็มๆนะครับหลวงพ่อมันมืดเนี่ยฮะให้เต็มๆเลย เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เข้าสองตัวเข้าสองตัวล่างนะครับไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าบนนะครับเข้าล่าง ก็ถือว่าพ่อไหวก็เข้าไปสามคลิปสี่คลิปนะครับสามสี่คลิป ก็ ไม่เข้าก็หลายคลิปเหมือนกันครับเพราะว่าไปหลายที่เนาะ พ่อไหวก็ซื้อเอาไว้เยอะครับ สองสองหนึ่ง ห้าสองหนึ่งแต่ว่าสามสองหนึ่งดันไม่มีครับ <laughs> แล้วไอ้นั่นก็ซื้อแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไม่ได้ซื้ออีกครับ โอ้บางคนมันดวงจะไม่มีเนาะมันไม่ไม่คิดอยากให้เราซื้อขนาด ฝันฝันอยู่นะครับฝันว่า ไปเจอเมียเก่าเมียเก่าๆคนเก่าๆคนแรกนะครับ คนแรกๆก็คงจะเป็นคือนึกว่ามันจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะไอ้คนคนเก่าเนี่ยถูกหวยครั้งแรกอ่ะครั้ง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 ล่าสุดนะฮะ ครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรก ที่ไปเอาอยู่ที่วัดอ่า อ่าภูภู ภูหินกองครับวัดภูหินกองหนองบัวลำพูนะครับที่มันออกเก้าสองสองเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะฮะก็ไหวได้ทั้งบนทั้งล่างนะตอนนั้นนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ ถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสองตัวสองตัวมันก็มันก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุนแล้วก็มีแต่ขาดทุน <laughs> มีแต่ขาดทุนไม่อยากไม่อยากจะพากเลยงานนี้ <laughs> ไม่อยากเป็นโฆษกเลย <laughs> เออแต่ว่าโชคดีมีใครโชคดีกันบ้างครับเนี่ยมีใครโชคดีกันบ้างอ่าถ้าได้ดูคลิปของพ่อไหวคงจะโชคดีกันทุกคนอยู่นะครับเนาะเพราะว่า คลิปคลิปมันเข้าเยอะครับแล้วก็ตัดเล่นเอาพอไหวก็บอกให้ตัดเล่นสองตัวนะครับไม่เข้าก็หลายหลายหลายคลิปอยู่เหมือนกันครับที่ไม่เข้าครับเข้าก็เข้าคือไม่เข้าถ้าไม่เข้าพอไหวก็บอกไม่เข้านะครับคลิปไม่เข้าพอไหวก็บอกว่าคลิปเข้าครับ กลัวว่า มันจะเป็น เอ่อ แล้วก็ ที่ อะไรอ่ะสำนักปู่ชีพระขาว ก็ ไม่เข้าสักคลิปไม่เข้าสักตัวเลยครับ ไม่เข้าสักตัวเลย <laughs> เข้าแต่แปดตัวเดียวไม่ใช่เข้าอยู่เข้าอยู่ครับแปดตัวเดียว <laughs> เข้าแปดตัวเดียวก็เราไม่รู้จะทำไงเนาะมันไม่เข้าเราก็อยากให้มันได้เข้าแล้วครับเนาะมีใครโชคดีบ้างครับมีใครหลังปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีใครโชคดีกันบ้างครับ ขอให้โชคขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ ไม่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เออ อ่า ไม่ ไม่เป็นไรครับ ปีหกสี่ย่างก็ปีหกสี่เข้ามาครับเริ่มคลิปแรกก็ เขาคงจะมีโชคนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็สิ้นปี สิ้นปีนี้ก็ ย่างเข้าปี ปีวัวครับปีวัวปีแท้เลยครับปีวัวเนี่ยพอไหวเกิดปีวัวครับ ปีวัวพอไหวก็คงจะดวงดี ดวงขึ้นนะครับไอตอนเดือนมกราเพราะว่า มันมันเข้าปีวัวพอดีครับปีวัวพอดี เอาละครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับพอพอไหวก็มาถามไถ่ดู ขอให้โชคกันทุกคนนะครับ สองตัว สองตัวล่างครับเข้าตรงๆของพ่อไหวนะครับ ของหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อบันเมิดกับหลวงพ่อบันเมิดให้มาเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ พ่อไหวก็ จำผิดนะครับ นึกว่าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเห็นศูนย์ศูนย์เก้าก็เอาซื้อเลย <laughs> จำผิดไปซื้อศูนย์ศูนย์เก้าครับหนึ่งหนึ่งเก้าไม่ไม่ยอมจำนะครับไม่ยอมจำไอ้ของที่มันจะถูกไม่ยอมจำคนเป็นยังไงไม่รู้อ่ะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ